อนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตนนั้น เราต้องพิจารณาว่า อันอันร่างกายของเรานี้ มันเป็นเพียงธาตุทั้งสี่ ดินน้ำไฟลมเท่านั้น ส่วนที่เป็น ส่วนที่เป็น ลักษณะแข็ง ก็เรียกว่าดิน ส่วนที่เป็นลักษณะอ่อนเหลวก็เรียกว่าน้ำ ส่วนที่พัดไปพัดมาก็เรียกว่าลม ส่วนที่ทำร่างกายให้อบอุ่นก็เรียกว่าไฟ มันเป็นธาตุทั้งสี่จึงไม่ใช่ตัวตนแต่อย่างใด ทั้งสามประการนี้มันเป็นเรื่องของการทวนกระแสจิต คนเรานั้น รักสวยรักงาม คนเรานั้นไม่อยากพูดถึงกองทุกข์ คนเรานั้นถือว่าเป็นตัวเป็นตน จริงๆไม่ใช่ว่าไม่ใช่ตัวตน นี่เราถือกันมาแล้วเราก็รู้จักกันมาโดยในนี้ แต่วิปัสสนานั้น เป็นส่วนที่ทวนกระแส คือทวนกระแสของโลก เมื่อเขาว่าตัวตน วิปัสสนาก็ว่าไม่ใช่ตัวตน เมื่อเขาว่าเที่ยง วิปัสสนาก็ว่าไม่เที่ยง เมื่อเขาว่าเป็นสุขวิปัสสนาก็ว่าเป็นทุกข์อย่างนี้ ถ้าผู้ที่มาบำเพ็ญพิจารณาแล้วพิจารณาเล่า เรียกว่าพิจารณาหลายครั้งเหลือเกิน ครั้งแล้วก็ครั้งเล่ามันก็จะเกิดสิ่งหนึ่งขึ้นมา สิ่งนั้นก็คือวิปัสสนา วิปัสสนานั้นมีเก้าประการ นับไปตั้งแต่ นิพพิทายานจินมุญจิตุกามยตายาน ภังคยานเป็นต้น ญาณนั้นได้แก่ความอย่างรู้หรือสิ่งที่พอเพียงแห่งความต้องการแล้วเกิดขึ้นเรียกว่าญาณ ในการที่ พิจารณาให้เกิดความเบื่อหน่ายขึ้นนั้น ความเบื่อหน่ายเขาเรียกว่านิพพิทายาน ถ้าญาณใดเกิดขึ้นเหมือนกันกับ นกกระทาที่อยู่ในกรง พยายามที่ พยายามอยากจะเจาะรูกรง เรียกว่าสับกรงอยู่เรื่อยนั่นเขาเรียกว่ามุญจิตุกามยตายาน หรือ วิปัสสนาญาณหนึ่ง ที่เกิดขึ้นนั้น เห็นความเสื่อมสลายหมดเกลี้ยงไม่มีอะไรเหลือ อย่างนี้เรียกว่าภังคญาณ ถ้าเราทำได้อย่างนี้ก็วิปัสสนาก็เกิดขึ้นกับเราแล้ว แต่วิปัสสนาที่เกิดขึ้นนั้น พึงพากันเข้าใจว่า ไม่ใช่สำเร็จ ยังไม่สำเร็จ วิปัสสนานั้นเรียกว่าเป็นเพียง การกระทำอันหนึ่ง เพื่อที่จะให้เป็นการขัดเกลาจิต ให้บริสุทธิ์ขึ้นตามลำดับ แต่ยังไม่ใช่ถึงขั้นสำเร็จ ถ้าขั้นสำเร็จนั้น จะต้องบำเพ็ญวิปัสสนาไปอีก ให้เกิดนิพพิทาญาณนั้นนับครั้งไม่ถ้วน เมื่อบำเพ็ญจิตให้เกิดความเบื่อหน่ายหรือเกิดความที่มีจิตคิดอยากออกเหมือนนกกระทาที่สับกรงอยู่หรือเหมือนกันกับมองเห็นหมดสิ้นทุกอย่าง อย่างนี้ เรียกว่าวิปัสสนาถ้าเกิดอย่างนี้ขึ้นมา ก็จะต้องให้เกิดอย่างนี้ขึ้นไปตลอด ผู้ที่จะบำเพ็ญวิปัสสนาอย่างจริงจังนั้น เขาจะต้องกำหนดให้รู้ว่าการทำจิตให้เกิดนิพพิทาญาณนั้น ให้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร เราได้กำหนดจิตอย่างไรเราได้พิจารณาอย่างไรให้จดจำเอาไว้ แล้วก็ทำอย่างนั้นอีก ความที่นิพพิทาญาณก็จะเกิดต่อไปตามลำดับ อันนี้ การที่จะพิจารณาให้เห็นเช่นนี้นั้น ด้วยอำนาจแห่งกระแส คือกระแสจิตที่ได้รับการฝึกฝนมาแล้วนั่นเอง ถ้าบุคคล บำเพ็ญให้เกิดขึ้นเช่นนี้ได้แล้ว บุคคลผู้นั้น ก็จะได้ไปพบความรู้อันหนึ่ง ความรู้อันหนึ่งนั้น เป็นความรู้ที่เรียกว่าทวนกระแสจิต ผู้ที่มองเห็นความทุกข์ คือร่างกายอันนี้ต้องแตกสลายไป ตัวผู้เห็นย่อมจะต้องมี การแตกสลายการมองเห็นนั้น ก็เหมือนกับไฟฉาย เมื่อเราฉายแสงออกไป ที่สำคัญที่สุดคือตัวไฟฉาย ตัวไฟฉายนั้น จึงจะ ตัวไฟฉายนั้นจึงจะชื่อว่าเป็นตัวต้นตระกูลหรือเรียกว่าเป็นตัวต้นทาง ถ้ามีไฟฉายอยู่แล้วจะส่องแสงสว่างเมื่อไรก็ได้ หรือ เมื่อเรา ที่จะมองพิจารณา เห็นร่างกาย ทุกส่วนเห็นความแก่ความตาย เราก็ต้องทวนกระแสจิตว่าใครเป็นผู้เห็น ผู้เห็นนั่นแหละเรียกว่าเป็นตัวตัวต้นตระกูล หรือเรียกว่าถีติภูตัง เมื่อเราทวนกระแสจิตมาถึงที่ตั้งของจิตได้ นั่นเรียกว่าสำเร็จ คือสำเร็จขั้นหนึ่ง แต่จะเป็นชั้นไหนนั้นเราไม่ต้องไปสมมุติมันขึ้น แต่ถือว่าสำเร็จขั้นหนึ่ง การทวนกระแสจิตที่จะกลับคืนเข้ามาถึงที่ตั้งของจิตนั้น จะต้องทวนกระแสหลายครั้ง จึงจะทวนกระแสกลับคืนมาตั้งได้ เหมือนกับผู้ที่มองเห็น ความแก่ความตายของร่างกายนี้ แล้วก็ทวนกระแสถามว่าใครเป็นผู้เห็น อยู่อย่างนี้ตลอดก็จะถึงวันหนึ่ง วันหนึ่งเมื่อถึงจุดความเพียงพอแล้ว จะตกหนองอ้ออ้ออยู่นี่เองหรอกหรือ ถ้าถึงเช่นนั้นแล้วเรียกว่าผู้นั้น จะต้องเป็นผู้ที่มีบารมีสูง สามารถที่พบได้ ถ้าเมื่อพบได้แล้ว ผู้นั้นก็จะเจริญวิปัสสนาได้อย่างคล่องแคล่ว หรือหมายความว่าเป็นผู้ จับไฟฉายได้ เมื่อจับไฟฉายได้อยากจะฉายเมื่อไรก็ฉายได้เมื่อนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องของวิปัสสนานี้ จึงเป็นเรื่องที่ ละเอียดอ่อนและจำเป็นที่จะต้องใช้วิธีการดังกล่าวมาแล้ว จึงจะเป็นวิปัสสนาได้ ถ้าบำเพ็ญวิปัสสนาได้แล้ว ที่สุดถึงที่สุดจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นถึงเจ็ดประการด้วยกัน สิ่งที่จะปรากฏถึงเจ็ดประการนั้น คือวิสุทธิเจ็ดประการ วิสุทธิเจ็ดประการนั้นนับมาตั้งแต่หนึ่ง จิตตวิสุทธิ ศีลวิสุทธิ กังขาวิตรณวิสุทธิ ญาณวิสุทธิ ญาณ ทัศนวิสุทธิ ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ ทั้งเจ็ดประการนี้ เรียกว่า ความบริสุทธิ์เจ็ดประการ ความบริสุทธิ์เจ็ดประการที่จะเกิดขึ้นได้นั้น เกิดขึ้นได้จากวิปัสสนา และเป็นเครื่องหรือเป็นสัญลักษณ์ ที่จะบอกให้เห็นว่าได้ดำเนินวิปัสสนามา เข้าขั้นแล้ว จึงจะปรากฏ วิสุทธิเจ็ดประการนี้ ขึ้นเริ่มต้นมาตั้งแต่ จิตตวิสุทธิก็คือความบริสุทธิ์ของใจความบริสุทธิ์ของใจนั้น คือการที่ทำสมาธิไม่ได้คิด คือไม่ได้คิดอยากจะไปอวดอ้างใคร หรือว่าทำสมาธินี่เป็นกะโลบาย หรือทำสมาธินี่เพื่อที่จะเอาไปอิงอ้างอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง จิตผู้ที่เป็นจิตวิสุทธินั้นไม่มี ความที่ไม่บริสุทธิ์อย่างนี้ไม่มี ถ้าถึงขั้นนี้แล้ว จิตนั้นจะแน่วแน่ แล้วก็ไม่มีที่จะไปคิด ร้ายแก่ใคร และไม่ได้คิดอาฆาตใครเป็นต้น เรียกว่าจิตตวิสุทธิ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของวิปัสสนา และศีลวิสุทธินั้น ศีลนั้นจะเกิดขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปรับเอากับใคร จะเกิดวิรัตขึ้นมาในจิตหรือเรียกว่าสำเร็จขึ้นมาในจิตของบุคคลผู้นั้น เช่น จะไปฆ่าสัตว์ ก็ฆ่าไม่ได้ เพราะว่าจิตมันถึงซะแล้ว ศีลนั้นมันบริสุทธิ์ด้วย ด้วยสามารถแห่งสมาธิแล้ว คือใครจะบังคับให้ฆ่านั้นฆ่าไม่ได้แน่ นี่เป็นความบริสุทธิ์ของศีลเกิดขึ้นมาเอง หรือใครจะไปบังคับให้ขโมยอย่างนี้ จะไปบังคับหรือจะไปฆ่าเอาชีวิตแล้วให้ไปขโมยก็ทำไม่ได้ หรือการที่จะไปประพฤติผิดกาเมสุมิจฉาจารผิดประเวณี จะไปบังคับให้ทำย่อมไม่ได้ มันเกิดขึ้นมาในศีลในตัวเอง อย่างนี้ หรือ การที่จะให้ไปโกหกหลอกลวงใคร อย่างนี้ก็โกหกไม่ได้ หรือจะไปบังคับให้ดื่มกินซึ่งสุราเมรัยยาเสพติดอย่างนี้ก็กินไม่ได้ เพราะว่าความบริสุทธิ์นั้น เกิดขึ้นมาจากวิปัสสนาแล้ว เพราะมามองเห็น มองเห็น ว่าสิ่งเหล่านั้นทำไม่ได้ ถึงแม้ว่าใครจะมาบังคับให้ทำก็ทำไม่ได้ นี่คือศีลเกิดขึ้นมาจาก ลักษณะของการเจริญวิปัสสนา ผู้ที่เจริญวิปัสสนาเข้าขั้น คือทำไม่ได้ทั้งห้าทั้งศีลที่จะล่วงละเมิดนั้นทำไม่ได้ ท่านเรียกว่า ศีลวิสุทธิ จากนั้นก็เป็น กังขาวิตรณวิสุทธิ คือความ คือความสงสัย ความสงสัยว่าพระพุทธเจ้ามีจริงหรือไม่ พระธรรมมีจริงหรือไม่พระสงฆ์มีจริงหรือไม่ สวรรค์มีจริงหรือไม่ นรกมีจริงหรือไม่ แล้วอมตะธรรมวิปัสสนาหรือสัจธรรมนี่มีจริงหรือไม่ ไม่ต้องไปถามคือไม่มีความสงสัยและไม่ได้คิด คิดสงสัยเลย เพราะจะไปสงสัยไม่ได้ในเมื่อเขามองเห็นซึ่งสัจธรรมบังเกิดนิพพิทยานความเบื่อหน่ายขึ้นมาแล้วเห็นจริงแจ้งประจักษ์ เพราะฉะนั้นความสงสัยจึงตัดไปได้เลย จึงเรียกว่ากังขาวิตรณวิสุทธิ ญาณญาณวิสุทธิคือความอย่างรู้ ความอย่างรู้นั่น คือนิพพิทยานที่เกิดขึ้น นิพนิพพิทยานที่เกิดขึ้น นั่นแหละคือความอย่างรู้ คือตัวญาณเรียกว่าญาณวิสุทธิ ไม่ใช่ไปคิดเบื่อเอาหรือไม่ใช่ไปคิดเดาเอาว่าฉันจะเบื่อหน่าย หรือไปคิดเดาเอาว่าโอ้โหฉันนี่เป็นทุกข์ไม่อยากจะอยาก ออกอะไรแล้วหรือจะไป ฉันนี่คิดเอาว่าโอ้ฉันพ้นทุกข์แล้ว ไม่ใช่คิดเอาแต่ว่าญาณนี้จะต้องเกิดขึ้นเอง เมื่อญาณเกิดขึ้นแล้วก็เป็นความบริสุทธิ์ ไม่ใช่เป็นญาณนึกญาณคิด ญาณทัศนะ นอกจากที่ว่าจะมีความอย่างรู้แล้ว ก็ยัง มีความเห็น คือนอกจากรู้แล้วก็เห็นด้วยหลับตาลงไปเห็นสัจธรรมไปเลย ในที่สาในที่สุดท้ายคือปฏิปทาญาณะ ผู้นั้นจะต้องเป็นผู้ทำ ด้วย รู้ด้วยเห็นด้วยทั้งสามประการเกิดขึ้นพร้อมกัน อย่างนี้เรียกว่าวิสุทธิเจ็ดประการ อันเป็นสัญญาลักษณ์แสดงให้เห็นถึงผู้นั้น ได้ดำเนินวิปัสสนาเป็นผลสำเร็จขึ้นแล้ว ในเรื่องของสมถะก็ดีในเรื่องของ วิปัสสนาก็ดี ในเรื่องของวิสุทธิเจ็ดประการก็ดี ทั้งหมดนี้ จะไปรวมกันกลับกลายเป็นองค์แห่งการตรัสรู้ องค์แห่งการตรัสรู้นั้นมีอยู่เจ็ดประการคือโพชฌงค์เจ็ด โพชฌงค์คือองค์แห่งการตรัสรู้นั้น นับไปตั้งแต่ โพชฌงค์คือสติโพชฌงค์ สติ โพชฌงค์ปิติโพชฌงค์ปัสสัทธิโพชฌงค์ วิริยะโพชฌงค์ไปจนกระทั่งถึงอุเบกขาโพชฌงค์ โพชฌงค์คือองค์แห่งการตรัสรู้นั้น ต้องมีสติเรียกว่า ความมั่นคงแห่งสติ ความมั่นคงแห่งสตินั้นสติจะต้องกำหนดอยู่ใน อนิจจัง ในทุกขังในอนัตตาคือสตินั้นจะกำหนดอยู่ในไตรลักษณ์ตลอดเวลา เมื่อสติกำหนดอยู่ในไตรลักษณ์ตลอดเวลาก็เป็นองค์แห่งการตรัสรู้ อันนี้เรียกว่าเป็นองค์แห่งการตรัสรู้ องค์แห่งการตรัสรู้นั้น คือการ ภาวิโตพหุลีกโต สติสัมโพชฌังโคยติสังฆโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสธิโพชฌังคาจตถาปเรสมาทุเปกโพชฌังคาสัตเตเตสปดัสสินามุนินาสมดักขาตาภาวิตาพหุลีกตา ที่พระท่านสวดโพชฌงค์นั่นแหละนั่นแหละคือองค์แห่งการตรัสรู้ เรียกว่าเมื่อเป็นวิปัสสนาแล้วก็เข้ามาถึงโพชฌงค์ สตินั้นจะต้องอยู่กับอนิจจัง ทุกขังอนัตตาอยู่ตลอด และเป็นผู้ที่วางอุเบกขาได้ ในเมื่อมีสิ่งที่มารบกวน จะเป็น สิ่งที่มาหลอกหลอนว่าเราได้สำเร็จบ้าง หลอกหลอนว่าเราได้ชั้นนี้ชั้นนั้นบ้างสิ่งหลอกหลอนเหล่านี้มาหลอกหลอนไม่ได้ เพราะว่าเป็นอุเบกขาโพชฌงค์เสียแล้ว เพราะฉะนั้น ในการปฏิบัตินั้น ย่อมจะมีหนทางที่ทำให้เรารู้ ที่แสดงมานี้เป็น เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาเรียกว่าปรมัตถธรรม ปรมัตถธรรมที่แสดงมาวันนี้นั้นเป็นธรรมะชั้นสูงเรียกว่าสูงสุดของพระพุทธศาสนา และ ก็เป็นธรรมที่สมควรแก่การศึกษาอย่างยิ่ง ถ้าเรายังไม่เข้าใจ เราก็พยายามฟังให้บ่อยๆแล้วเกิดความเข้าใจ เมื่อเข้าใจธรรมะปรมัตถ์นี่เมื่อไร จิตนั้นก็ถือว่าสูงแล้ว บุคคลผู้นั้นจะเป็นบุคคลที่ไม่มีการตกต่ำเป็นธรรมดา เรียกว่าปิดอบายภูมิได้โดยสิ้นเชิง การปิดอบายภูมิอบายภูมิก็คือ นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน สี่ประการนั้นเรียกว่าอบายภูมิ ผู้ที่บำเพ็ญวิปัสสนาเข้าขันเข้าขั้นแห่งปรมัตถ์นั้น ย่อมปิดอบายภูมิทั้งสี่นี้ได้ ต่อไปก็นั่งสมาธิกันอีกสักพักต่อไป